สวัสดีครับ คลิปนี้มีคำคมสอนใจ คำคมเตือนใจ คำคมสร้างแรงบันดาลใจมานำเสนอมาพูดนะครับ ก็อยากจะบอกว่า รายได้ของคนเราอ่ะ ทั้งเงินรายได้ ทั้งสภาพคล่อง ทั้งรายจ่ายของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันหรอกครับผม ก็คืออย่างบางคนนะครับ เงินเดือน 30,000 40,000 50,000 อย่างเงี้ย เงินเดือนเยอะมาก รายได้เยอะมาก แต่พอจะซื้อข้าวทานข้าวจานละ100 200ยังแบบคิดหนักอะครับผมคิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อดีหรือไม่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ มีหนี้สินเยอะ ในเมื่อรายได้เยอะ ค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะตามอะครับผม แต่กับบางคนอะเงินเดือนแค่หมื่นกว่าๆ 13,000 14,000 15,000 16,000อย่างเงี้ย แต่สามารถซื้อข้าวจานละ100ถึง200 บาทได้แบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องคิดเลยอะครับ แถมในแต่ละเดือนเขาก็อาจจะมีเงินเหลือเก็บแบบเล็กๆ น้อยๆด้วยครับ ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า เขา มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างน้อย และอาจจะไม่มีหนี้สินเลยครับ เพราะฉะนั้น เราจงอย่าไปอิจฉาคนอื่น อย่าไปอิจฉาคนที่มีรายได้เยอะเลยครับ เราจงทำตัวเองให้ดีที่สุด บริหารเงินตัวเองให้ดีที่สุดครับผม ให้รายรับสมดุลกับรายจ่าย ก็ถ้าทำให้ตัวเองแบบไม่มีหนี้สินได้จะดีมากครับ หรือถ้าเป็น หนี้สิน ถ้าจำเป็นต้องมีหนี้สินก็ขอให้มีน้อยที่สุด จงทำตัวเองให้ดีที่สุดก็พอครับ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่รายได้เยอะเลย